สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มเกษตรหัวใจสีเขียว
เกษตรหัวใจสีเขียวค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
สวนเทพหยาค่ะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นการเล่าประวัติของคุณชาญวิทย์ค่ะ ประวัติท่านวิทยากรที่ให้ความรู้นายชาญวิทย์รัตนชาติพี่เอี้ยง เจ้าของสวนเทพยาสวนเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา คุณชาญวิทย์ที่ประชาชนสงขลารู้จักกันในนามพี่เอี้ยง ถือว่าเป็นพนักงานเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่เป็นแบบอย่างในการทุ่มเทการทำงานร่วมกับประชาชนในตำบลปากกรอ โดยคุณชาญวิทย์ได้ลงไปปฏิบัติงานด้านการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตของประชาชนตำบลปากกรอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปี คุณชาญวิทย์ทำงานอย่างทุ่มเทร่วมกับเกษตร หน่วยงานราชการในท้องถิ่น หน่วยธุรกิจเอกชน จนสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องชาวปากกอนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และได้มีบทบาทในการทำงานสร้างเกษตรกรต้นแบบตามคำแนะนำของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่สอดคล้องกับบริบทและภูมิสังคมของพื้นที่ที่ช่วยเพื่อช่วยแก้ปัญหาความยากจนและเพิ่มรายได้ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรภายใต้แนวทางโหนดนาลีที่ประกอบด้วยอาชีพการทำน้ำตาลโตนดและทำนาและทำการประมง โดยส่งเสริมการเลี้ยงปลาการฟื้นฟูการอนุรักษ์และของทะเลสาบสงขลาให้เป็นแหล่งอาศัยของปลาและสัตว์น้ำอีกครั้ง ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานของคุณชาญวิทย์จนเกิดเป็นพื้นที่ต้นแบบเกษตรกรแหล่งเรียนรู้ต้นแบบและยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรไปถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ของการพัฒนาชุมชนอาชีพและแก้ปัญหาความยากจนจนเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษาหน่วยงานเอกชนเป็นต้น
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเดินชมบรรยากาศภายในสวนเทพหยาค่ะ
สวนเทพหยาเป็นสวนเกษตรที่มีเป้าหมายว่าจะเป็นสวนเกษตรประณีต ในขั้นตอนการทำได้ใช้หลักศาสตร์พระราชามาดำเนินการ เริ่มตั้งแต่การจัดรูปดิน สร้างน้ำให้เพียงพอ พัฒนาดินให้มีชีวิต หลังจากนั้นปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และการทำการเกษตรแบบผสมผสานที่หลากหลาย มีเป้าหมายให้เป็นเกษตรที่อุดมสมบูรณ์และประณีต ในกิจกรรมที่นี่จะมีการปลูกพืชหลาย ๆ ชนิด ตั้งแต่พืชที่เราใช้กิน พืชทั่วไปจะเป็นพืชผักต่าง ๆ ใช้บริโภค และก็พืชผลไม้ เช่น มะพร้าวน้ำหอม มะม่วง กล้วย และพืชสมุนไพร และมีการเลี้ยงสัตว์ควบคู่อาทิเช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงแพะ รวมถึงสัตว์น้ำก็มีหลากหลายชนิด พอมีน้ำก็สามารถทำการเกษตรได้อย่างประณีต ก็ถือว่าในน้ำก็มีปลาหลากหลายที่ปล่อยไว้ในนาข้าว ในกระชัง ในร่องสวน ในคูก็มีหมดเลยนะคะ ก็สามารถควบความมั่นคงทางอาหารได้ตลอด ค่อนข้างที่จะยั่งยืนออกมานะคะ ทางสวนเทพหยาก็จะมีการเชื่อมโยงถึงกลุ่มในชุมชน มาทำการแปรรูปและเชื่อมโยง เมื่อคนเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ จะได้มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของการนำเสนอนะคะ หวังว่าการนำเสนอผ่านวิดีโอนี้อาจารย์และทุกคนจะได้รับประโยชน์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ